ถ้าพูดถึงโดรนเชื่อว่าหลายคนนึกถึงยานบินขนาดเล็กที่บินสำรวจในท้องฟ้า แล้วก็ส่องกล้องกลับมาใช่ไหมล่ะครับ ทุกวันก็ราคาถูกลงถูกลงครับ แต่ที่จะมาพูดถึงและชวนคุยในวันนี้กับ Armchair Podcast กลับกลายเป็นโดรนสำรวจใต้น้ำครับ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ ที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจกันไปว่า อ๋อ พื้นที่ แอเรียทั้งหมดใต้ท้องทะเลใต้มหาสมุทรเนี่ยคนเราคงสำรวจไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่นั่นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วมนุษย์เลือกที่จะไม่สำรวจลึกลงไปใต้น้ำ เพราะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลในการสร้างเรือดำน้ำที่ต้องทนต่อแรงกดอากาศครับ ต้องมีการสอนตัวเหล่าบรรดาผู้ควบคุม ต้องมีการฝึกในการเอาชีวิตรอด และก็ยังราคาของอุปกรณ์ต่างๆที่ค่อนข้างราคาสูงสูงอีกด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าราคาสูงเทียบเท่ากับเรือดำน้ำที่เอาไว้ตะเวนชายแดนหรือว่าสำรวจน่านน้ำกันหรือเปล่านะครับ <laughs> กลับมาเรื่องของเราครับ จากทางเว็บไซต์นะครับ ยู เอส จี เอส ดอท กอฟ นะครับ ก็มีการนำเสนอข้อมูล by Water Science School ครับ พูดถึงเรื่องของปริมาณน้ำบนโลกใบนี้ครับ เขาบอกว่า how much water is there on in and above the earth นะครับ เอ๊ะ บนโลกใบนี้เรามีน้ำมากน้อยขนาดไหนกันนะครับ ถ้าพูดถึงน้ำบริเวณ surface หรือว่าพื้นผิวที่ cover พื้นที่โลกนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าหากว่าน้ำที่มีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็นร้อยส่วน เก้าสิบหกจุดห้า ส่วนนั้น จะคือส่วนของมหาสมุทรครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นปริมาณน้ำที่อาจจะล่องลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศต่างๆ ในแม่น้ำลำคลองในทะเลสาบ ซึ่ง โอ้โห น้อยมากนะ แค่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่คำถามก็คือว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงไม่เริ่มต้นการสำรวจใต้มหาสมุทรใต้ท้องทะเล ก็เหมือนที่อาร์มบอกเอาไว้นะครับว่าราคามันแพงมากครับ วันนี้ครับก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงบริษัทแห่งหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Advanced Navigation ครับ เป็นผู้ผลิตระบบนำทาง ผู้ผลิต เอ ไอ ระบบหุ่นยนต์ และยานพาหนะครับ นั่นก็คือตัว Hydrus ครับ H Y D R U S ครับ Hydrus เนี่ยจะเป็นโดรนสำรวจใต้ท้องทะเลครับ ซึ่งมีขนาดเล็กมากประมาณถังพลาสติกที่เราใส่น้ำ ห้าหก ลิตรนี่แหละครับ รูปร่างคล้ายกันเลยนะครับ แต่ลองนึกภาพตรงบริเวณฝาขวดน้ำตรงนั้นเนี่ย มันกลายเป็นกล้องครับ ที่ประกอบไปด้วยกล้องความละเอียดขนาด สี่ เค หกสิบ เฟรม โอ้โห และรอบๆกล้องตรงนั้นนะครับ คือขยับมาที่บริเวณตัวขวด น้ำลงมานะครับ มันจะมีป้านๆออกใช่ไหมก่อนจะมาเป็นตัวถังน้ำใช่ไหมตรงนั้นเนี่ยจะมีการติดไฟ แอล อี ดี โอ้โห ความสว่างนี่จ้ามากติดรอบๆเลยนะครับ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ คือทางบริษัท Advanced Navigation เนี่ยเขามองเห็นว่ามันเป็นช่องทางในการทำการตลาดครับ ว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยอยากสำรวจใต้น้ำอยากที่จะศึกษาแต่ติดเรื่องของราคาของเจ้าอุปกรณ์ในการสำรวจใช่ไหมล่ะครับ ทาง Advanced Navigation เนี่ยก็เลยมีการคิดค้นเจ้าโดรนตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งอย่างที่อาร์มบอกเอาไว้ครับว่ามีการติดตั้งกล้องขนาด สี่ เค หรือว่า โฟร์ เค นะครับ หกสิบ เฟรมครับ แล้วก็รวมถึงมีระบบประมวลภาพ เอ ไอ ที่จะช่วยในการปรับสมดุลการตั้งค่ากล้อง มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแสง คือถ้าลงไปลึกลึกลึกมากๆเนี่ย มันก็จะมืดใช่ไหม เขาจะมีการเปลี่ยนแสงแบบไดนามิกนะครับ แล้วก็ชดเชยความขุ่นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถึงแม้มืดที่สุดก็ยังเห็นได้ครับ รวมไปถึงมีการติดตั้งอุปกรณ์โซน่าในการสำรวจพื้นผิวของใต้ท้องทะเลนะครับที่จะสามารถนำมาอ้างอิงกับภูมิศาสตร์หรือว่าตัว landscape ของพื้นที่ใต้ท้องทะเลได้แบบครบวงจรนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเจ้าตัว Hydrus เนี่ยนะครับ จะช่วยในการบรรเทาความต้องการในเรื่องของระบบ อาร์ โอ วี และก็ เอ ยู วี ที่มีราคาแพงมากเลยนะครับ แถมยังต้องมีการฝึกฝนผู้ที่จะลงไปขับเรือสำรวจ ต้องเป็นนักดำน้ำมีความปลอดภัยยืดหยุ่น แต่ว่า Hydrus เนี่ยคุณแค่หยิบนะครับ แล้วก็ทิ้งจ้อมลงไปบริเวณพื้นผิวน้ำของคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ Hydrus นั้นสามารถปฏิบัติภารกิจแบบ สาม มิตินะครับ โดยที่คุณสามารถใช้เวลาในการวางแผนได้เวลาไม่กี่นาทีครับ ส่วนผู้ที่จะมาดูผลหรือว่าดูภาพที่เกิดขึ้นจากตัวกล้องและระบบต่างๆที่ เอ ไอ เก็บข้อมูลมาเนี่ยไม่ต้องฝึกอบรมแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ แค่คุณมีเครื่อง Hydrus เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้มาได้ทันทีครับ รวมไปถึงครับเจ้า Hydrus เนี่ยสามารถที่จะหิ้วแล้วก็พาไปหย่อนไว้ที่ไหนก็ได้ครับ โดยที่ทางบริษัท Advanced Navigation เนี่ยบอกว่าแค่คุณมีคนเดียวครับ ถือ Hydrus ไป ไม่ต้องมีเรือบรรทุกสินค้าราคาพิเศษ ไม่ต้องมีเครนขนาดใหญ่ ไม่ต้องเก็บกู้แบบข้อมูลไร้สาย และทั้งหมดนี้สามารถควบคุมได้ด้วยระยะห่างมากถึง เก้า กิโลเมตร และเจ้าตัว Hydrus เนี่ยสามารถที่จะดำน้ำได้ลึกถึง สาม กิโลเมตรนะครับ ฟังแล้วก็โอ้โห ไม่ธรรมดา แถมยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานถึง สาม ชั่วโมงครับ และด้วยความที่มีขนาดเล็กมากๆครับ แถมยังไม่ได้มีตัวใบพัดที่มันแบบว่าเห็นได้อย่างโดดเด่นนะครับ มันเป็นใบพัดจิ๋วๆนะครับ ที่จะมีตัวพลาสติกครอบคลุมเอาไว้เหมือนกับในภาพนี่แหละครับ ทำให้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมีเชือกหรือสาหร่ายไปติดใบพัดได้เลยนะครับ ใครสนใจราคาขายเห็นบอกว่าประมาณเครื่องละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท คิดดูแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเนี่ยในกรณีที่มีคนซื้อหรือรัฐบาลได้สั่งซื้อเพื่อไปสำรวจและช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำและศึกษาระบบนิเวศใต้ท้องทะเลเพื่ออนาคตของทะเลและน้ำสำหรับพวกเราทุกคนสืบไปครับ และนี่คือ Armchair Podcast นะครับ ถ้าชอบฝากกดแชร์หรือชวนเพื่อนๆ ที่นั่งข้างๆ มาฟังไปพร้อมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ